สำหรับอดีตคู่หวานนางเอกสาวมารีเบรินเนอร์กับนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างกันนภัทรหลังจากที่ทั้งคู่นั้น ออกมาประกาศว่าคบหาดูใจกันพร้อมปล่อยภาพสวีทหวานๆให้หลายคนอิจฉาในช่วงแรกแต่ก็ไม่วายละค่ะมีเรื่องราวเข้ามาสร้างความร้าวฉานทำให้ทั้งสองนั้นต้องยุติสัมพันธ์ฉันแฟนโดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้โพสต์ประกาศผ่าน ไอ จี ว่าขอ move on จากความเจ็บปวดขณะที่หนุ่มกันก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตายอมรับว่าเลิกรากันแล้วและยังไม่มีโอกาส return อีกครั้งแน่นอนและล่าสุดวันนี้เองทางด้านสาวมารีเดินทางมาร่วมบวงสรวงละครเรื่องใหม่พร้อมเปิดใจครั้งแรกหลังประกาศขอเดินออกมาจากจุดที่เจ็บค่ะโดยบอกว่าที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่เราเต็มที่ที่สุดแล้วความรักมันต้องสู้ด้วยกันสองฝ่ายแต่ปัจจัยรอบตัวของแต่ละคนเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหตุผลไม่สำคัญสุดท้ายถ้าคนสองคนคนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหวสู้ไม่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้เห็นความพยายามเขาที่จะสู้ไปด้วยกันไหมคือก็มีเห็นนะชีวิตมีสมหวังผิดหวังแต่นอกเหนือจากความรักก็มีความรู้สึกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยส่วนปัญหาหลักคือถ้าให้มุมเราเรามองว่าเราเข้าใจกันนะแต่มันก็มีเหตุผลที่ไม่สามารถยอมรับกันได้เราเต็มใจกันมาตั้งแต่แรกแต่มันก็มีคนใดคนหนึ่งที่สู้กว่าเขาก็เต็มที่ของเขาแหละส่วนใครตัดสินใจพูดจบก่อนมันไม่สำคัญแต่ก็ยอมรับว่าเรา move on เท่าที่ทำได้มือที่สามไม่มีแน่นอนเชื่อว่าระหว่างที่คบเรานั้นทำตัวดีมากๆไม่มีใครผิดแต่ว่าคนเราโตมาไม่เหมือนกันความคิดมุมมองความรับผิดชอบที่ต้องดูแลก็ไม่เหมือนกันมันเป็นวิถีการเติบโตของแต่ละคนความต้องการของแต่ละคนเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันพอถามว่ายากไหมกับการตัดสินใจจบในครั้งนี้ ก็ไม่ยากที่จะตัดสินใจจบนะแต่มันกระทันหันอยู่ถามว่าเป็นบทเรียนรักเลยไหมคือเรามองว่าไม่ใช่สิ่งที่แย่นะแค่รู้สึกว่าในส่วนที่เราทุ่มเทเราอาจจะมากเกินหรือว่าเร็วเกินทำให้เรานั้นอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองให้ดีขึ้นในอนาคตแล้วก็ตั้งแต่เลิกคือไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้คุยกันแต่จะไปเป็นเพื่อนกันได้ไหมคือตอนนี้ยังแต่อนาคตไม่รู้ที่ทำงานก็คนละโซนกันนะความรักครั้งนี้สอนให้เราคือรู้ว่า อย่ารีบร้อนแต่ถามว่าเจ็บสุดไหมก็วัดกันไม่ได้แหละคาดหวังมากก็ผิดหวังมากเรื่องเขาโดนโจมตีหนักเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ move on ไปพร้อมๆกันนะปล่อยวางเรื่องนี้เถอะตอนนี้คงปิดใจไปก่อนนี่ก็เป็นคำที่ทางด้านของสาวมารีได้ออกมาพูดค่ะแต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอฝ่ายชายออกมาตอบโต้แล้วล่ะค่ะ